พม่า4ครับผม วันนี้มีพระมา41รูปสามเณร4รูปรวมพระเณรทั้งสิ้น45รูปครับท่านลงครับผม
ลดลง ว่าสิมีบวชเมื่อใด
สิมีบวชวันที่9ครับผมวันที่9นี่ไปบวชอยู่วัดศรีรัตน์ครับ1รูปครับ2รูปครับพระ1รูปเณร1ครับ ส่วนที่บวชในพรรษานี่บวชวันที่1กรกฎาคมครับผม ครับ บวชอยู่วัดเฮ้านี่ครับผมวันที่1
บวชวันที่หนึ่งมีจะคนไป
ตอนนี้มีนาคพระอยู่3รูปครับ มีนาคพระ3ครับผมที่จะบวชวันที่1ครับ
ที่หนึ่งนี่บวชเข้าพรรษา
ครับผม
บวชเร็วๆนี่ก็ ชั่วคราว มันบวชชั่วคราวก็บวชวัดอื่นพุ่นแล้ว อยู่นี่มันบ่คุ้มค่าขนอุปกรณ์ บ่อยู่กับที่ อุปัชฌาย์บ่มีอยู่นี่ ก็ต้องมุ่นคนอื่นเพราะฉะนั้น ที่ชั่วระยะสั้นๆก็ไปแห่งอื่นพุ่นแล้ว ปฏิบัติเอา พวกที่ฝึกหัด เตรียมตัววันที่หนึ่งก็ให้คล่องไว้ ตั้งใจว่าสิบวชในพรรษาก็ให้คล่องไว้ให้ถูกต้อง คำสวดนาคขานนาคให้ถูกต้อง อันนี้บอก น้ำก้นเอาได้แต่บ่ดี <coughs> รู้จักว่าได้แล้วบ่ดี ได้ก็ดีน้ำได้ถูกต้องตามอักขระฐานก่อนบวชบ่วิบัติรู้จักบ่วิบัติก็บ่วิบัติ มันภาวนาบ่ขึ้นบ่เกิน มันเรียกว่าหยังภาษาบ้านเฮาจับจูด นะ จับจูดบังไฟมันก็อันตรายตัวดีบ่ดีระเบิดแตกไปเจ้าของอันตรายไปนั่น นั่นนี่ก็จะจับจูดเอาไปโลดมันก็อันตรายคือกันแหละอันตรายแต่ผู้เจ้าของแล้ว มันเศร้าหมองลึก ธรรมะ ละเอียดกว่าพระวินัย ผิดธรรม ผิดวินัย นั่นถ้าไม่สมบูรณ์แบบผิดธรรม แต่ไม่ผิดวินัยบวชได้ นั่นแต่ไม่สมบูรณ์นี่ป่ะนั่นเห็นบ่เขาจะมักเนี่ยบ่สมบูรณ์ก็บ่ดีอีกแล้วเสียสละแล้ว โดยเฉพาะมีครอบมีครัวมีลูกมีหลานมาแล้วจะก็มาปฏิบัติศีลธรรม กกขกกกคดปลายซื้อจากว่า กกมันคดมาแล้ว ความเป็นมาแต่โดนแต่นั่นในขอบในขั้ว ในโลกวุ่นวาย แล้วหาอยู่หากินเฮ็ดทำสร้างแปลง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกันจังตะกอน <coughs> ปูปลาหน้าเหนียวอันใดก็หลายอันหลายอย่างเห็นตัว ชีวิตของสัตว์เขาไปค่อยถ่ายอยู่พุ่นเด้ เขาจื้อได้เด้สัตว์ผู้ใดเห็ดเขา นั่นไปฟ้องไว้ฟ้องไว้ฟ้องไว้ นั่น <coughs> พ่อใหญ่ กอพ่อใหญ่ขอแม่ใหญ่กอแม่ใหญ่ขอ เห็นว่าล่ะ พวกสัตว์สารสิ่งเขามาฟ้องไว้อยู่เนี่ย ไปเห็ดเขาทำลายเขาติ บ่เป็นน้ำแม่ออก นั่นล่ะ ถามไม่ออกซะก่อนถามไม่ออกก็ไม่ออกก็หัวล้อคือเก่าแล้ว ไม่ออกก็เฮ้ยพ่อน้อยจะได้บอกเพิ่นย่ำใดเพิ่นขันละสามา เลี้ยงมาเกียเอาตัว เขาบ่ให้ตำน้ำบ่ให้ตักคุณตัวขันละสาตักน้ำให้อาบคุณตัว ทำบ่นำเอาเงินมาเติม นั่นไม่ออกก็บ่รับกรรมน้ำเด้ บ่ได้ ไม่ออกบ่ได้บอกเจ้าเจ้าไปเฮ็ดเองคิดเองหาเอง วันนี้ก็ว่าเป็นน้ำลูกเขาน้อยวันนี้คอยลูกซะก่อน เขาก็มัดไว้อย่างนั้นเด้ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นั่นเขามัดไว้ถูกกำนองจองจำไว้ไปบ่ได้ปล่อยไม่ออกไปแล้ว อ่องม่องอ่องม่องเข้าไป สวรรค์เข้าไปทางพระนิพพานไม่ออกเกิดอยู่ในศีลแน่ ไม่ได้บอกพอออกไปขาเห็นว่าแต่วันศีลวันพระไม่ออกหลายวัดน่ะ พอออกไปใส่กันบ่ไปหาเป็นหัวมนก้นสุกก็ไปหาขวดหาเคี้ยมาให้ไม่ออก พี่เป็นคนหาน้องเป็นคนใช้ นั่นแต่งตนแต่งตัวดีๆมา บ่เงินบ่พอจมหน้าจมหลังนั่นตัว ไปมากก็ไปหา <coughs> เป็นนักอื่นไปแต่แล้วนอกใจเป็นตัวบัน นั่นเพราะว่าอย่างแล้ว เพราะว่าพอเต็มปากเต็มท้องแล้ว <laughs> งูเห่างูสากับเห่าพ่อพ่อแฝแฝตัว <laughs> ปล่อยลูกลูกก็ไปเมื่ออายุขัยของลูกลูกก็ไปลูกก็คือกันปฏิเสธอีก ผมเป็นเด็กน้อยเห็นอยู่น้ำถ้วยน้ำจานน้ำห้อง อาหาร ก็กินหมดแล้ว ไม่ได้ไปบอกพ่อหามาให้กินเด้ นั่นเขาปฏิเสธแล้ว เรากรรมนายเวรเขาก็เสียตัวของไปร่วมกันต่อปฏิสักขีพยานต่อหน้าต่อตากัน เจ้ากรรมนายเวรเขาก็ซี่สับลาบสับลาบมาใส่แล้วนี่คนนี้คนนี้คนนี้ เพราะฉะนั้นได้เสียสละเข้าบวชเราตั้งใจภาคปฏิบัติหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของทำเล่นเหมือนตุ๊กตาเด้ ทำจริงได้จริงเห็นจริง เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานเพราะฉะนั้นก็ไปหาเล่นน้ำทั้งโลกมันก็ม่วนดีตัว มันที่มาอดล้นทนอดหลับอดนอนอดอยู่อดกินอดเล่นหดหัวอดนี่อย่างก็อดใจได้เป็นพระนั่น มันสิมุ่งหวังกันบ่มุ่งหวังเพิ่นจะมายุ่งอีกเพิ่นสิมุ่งหวังเพิ่นสิอดทนทนเอาเด้ถือคำของพระพุทธเจ้าสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนเอาตัวรอดเป็นยอดดี นั่นตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน สอนคนอื่นมันสอนง่ายแต่สอนตนเองมันสอนยาก รีบเร่ง สอนตนเองเตือนตนเองตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนนะ คำของพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่นั่นเด้ ไปพึ่งไม่ออกยังไง เฝ้าเฮ็ดเอาทำเอา นั่น พ่อแม่หลวงปู่ใหญ่ก็เป็นตัวอย่างอยู่เด้ นั่น <coughs> บอกไปธุดงค์รักษาศีลภาวนาบอกกลับซ้ำตัว จนผู้พ่อเฒ่าเพิ่นนำหาจนว่าเจ็บไข้ได้ป่วยผุนตัว มันเล่นว่า นั่นเพิ่นก็เป็นครูเพิ่นเด้หลวงปู่ นี่เห็นอย่างเฮาแค่นี้ยังจะไปบ่ได้ อยู่น้ำโลก พ่อแห้งตัวเล่น พ่อแห้งตัว พ่อเบื่อพ่อนายพ่อเบื่อพ่อนาย สงสัยอย่างโลกอันนี้ โลกนี้วุ่นวายหนอ นั่น ไม่มีอะไรจะน่าสงสัยหรอกมันแต่วุ่นวายมันแต่ยุ่งไปทุกวันทุกวัน หาความสุขต่อไปภายหน้าหายาก ถ้ายังขาดศีลธรรม นะประเทศไทยเมืองไทยเมืองพุทธขายเหล้าขายยายาบ้าเก่งกว่าทุกประเทศตายมากที่สุดคือประเทศไทยตายเพราะสุราวันหนึ่งกี่ศพกี่ศพบวกลบคูณหารมาแล้ว โควิดไม่เห็นตายเท่าไหร่ ไม่ทำไมไปกลัวแท้ สิ่งที่ควรกลัวก็ไม่กลัวสิ่งที่ไม่ควรกลัวก็ไม่กลัว ไปห้ามได้ทำไมแจกเจ็บตาย พูดไปแล้วเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เหรือ สังขารร่างกายเต็มไปด้วยของไม่สะอาดสังขารร่างกายไม่เที่ยง เกิดแล้วแก่เจ็บตายร้องดังๆอยู่ในหัวใจพุ่น เขาในกดร้องมันดังๆอยู่นั่งสมาธิมันเจ็บปวดก็มันเกิดแล้วแก่เจ็บตาย เจ็บลงไปมันตายค่ากดเนี่ย เห็ดเล่นเยาะๆแยะๆห่วงหน้าห่วงหลัง ว่ามีผู้เบิ่งโลกว่ามีผู้เบิ่งหลานว่าเบิ่งมีผู้เบิ่งว่าเบิ่งควายอยู่หันละเอาแนวไปเลี้ยงแต่แท้ ห่วงไม่ออกกันละ เร่งภาวนาเข้า นั่น ไม่เห็นยุ่งอะไรนั่งดูลมหายใจเข้าออกเห็นบ่ล่ะอาหาร บ้านไม่ได้เช่า เข้าไม่ได้ซื้อเลือกเอากุฏิหลังใหญ่ไปไหน ไปอยู่บ่ได้ไปหาขนขวยขวดเชียเอาจังมักดิ นั่นอันใดก็มาเต็มเลือกเอาเลือกเอาผลตัว ว่ายามเช้ายามแลงอาบเอา น้ำปานะก็อาบเอา เพราะนั้นยังอยู่บ่ได้สิว่าจังได พระเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคน ถ้าเราทำตามคำสอนของพระเจ้าไม่ได้เรายังไม่เป็นคนเป็นอะไรก็แปลเอา ไก่รับพร ปโล วาเวเนโม โต สัพพสันตาภาวะเตโต สัพ เวลามเต กันโต เน พุทโธ จตุวังภวะสัมปิติโย วิวัชชันตุสัพ โล โก เวนัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุเย เต อายุโก ภวะ เววะ นาเส เลสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏฐานเตอายุวันโน สุขัง ภะ ลัง ละหังพร้อมกัน สารวัตรหยุด อยู่บ่